เนองก็จากคลิปที่แล้วนะคะมาต่อก,กันจากคลิปที่แล้วเพราะเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะก็ตอนนี้ก็เรากําลังจะไปที่คาเฟ่ริมหน้าผานะคะชื่อคาเฟ่ว่า Sky View Cafe นะคะก็จะอยู่ริมหน้าผาน่าจะขึ้นเขานิดนึงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคะ่ะก็ไม่รู้นะเพราะผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็เดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะคะแต่ดูถนนนี้นะคะทุกคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้นะคะถ้าเห็นเมื่อก่อนที่หอมเมารถนะคะก็ไม่อยากจะนึกภาพเลยน,นะคะว่าเป็นยังไงเนาะแค่นั่งสองแถวยังเมาหนักเลยนะคะ แต่อันนี้โชคดีมากๆนะคะโชคดีอีกวันหนึ่งนะคะที่ไม่เมารถเนาะก็จะได้แบบมีความสุขเที่ยวแบบล่าเริงแบบคนอื่นเขามากนะคะ make ความคิดว่าน่าจะไปอีกไม่ไกลแล้วนะคะน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละอ <'m> ืมเนาะก็เรามาชมวิวไปด้วยกันนะคะเรามาชมวิวดูทันนนดูท้องฟ้าไปด้วยกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าทุกคนจะไล่ตาไปก่อนหรือเปล่านะเพราะว่ามือหอมไม่นิ่งเลยนะคะที่ไทยเนะาาอะเพาะถนนมันแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้นะคะก็ไปดูเลยกันเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเราจะมากันเยอะอยนะู่เนาะพาออีกกลุ่มหนึ่งก็น่าจะนํำหน้าไปแล้วนะคะตรงนี้ก็จะมีคนขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะมีอีกเจ้าหนึ่งนะคะมีสองเจ้านะตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านค้านะคะร้านขายของกินของฝากอะไรนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะทางขึ้นไปคาเฟ่นเนาะนี่คะ่ะ นน้นนะคะน้องๆขขาน้ำหน้าไปแล้วนะคะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะอาจจะเป็นพ่อโควิดด้วยเนาะตรงนี้ดูสิค่าต้นไม้เยอะมากนะคะวิวสวยนะคะถึงต้นไม้ใจเยอะอากาศมันก็ร้อนอยู่ดีนะคะทุกคนบอกเลยว่าร้อนมา,มากๆนะคะนี่ค่ะทางเข้าก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีน้ำด้วยนะคะ ไม่มีรถนะทุกคนก็เราต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะเมื่อคืนฝนน่าจะตกด,ด้วยแหละทางเข้าก็จะประมาณนี้ค่ะต้นไม้เยอะๆเหมือนเราไปเดินป่าอะไรอย่างนี้เลยนะคะเหมือนเราเข้าป่าเลยอะอยดูจากทางเข้าแล้วไม่น่าจะมีคาเฟ่นะคะใช่ไหมคือสิ<ๆ>ป่าล้วนๆนะคะเราไปเดินป่า นี่ค่ะล้วก็จะมากันประมาณนี้กลุ่มนี้อีกกลุ่มนึ้งก็นำหน้าไปแล้วเนาะน,นี่นะคะมันก็จะมีทางขึ้นอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนมันจะมีทางขึ้อนอยู่นะคะ คงจะประมาณนี้แตดดูแล้วน่าจะชันอยู่นะคะน่าจะแบบก็ถือว่าออกกําลังกายแล้วกันเนาะนี่ค่ะเราเดินกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงคาเฟ่แล้วนะคะถูกทุกคนโอเคซองนิ้วก็มาคิดว่าหอมถ่ายรูปหอมไม่ได้ถ่ายรูปความถ่ายคลิปนะคะ ทะเลกว้างใหญ่มากนะคะท้องฟ้าสวยเหม,มือนอากาศจะดีมากเลยเนาะหมอกเลยนะคะมันร้อนมันเสียอย่างเดียวค่ะตรงที่มันร้อนเนี่นะค่ะร้อนมากมากนะคะอาจจะแบบถ้ามาถึงแบบช่วงเช้าช่วงแบบเย็นๆบ่ายๆอะไรอย่างนี้ก็น่าจะดีนะคะตอนนี้ทุกคนก็ถ่ายรูปกันอยู่นะคะก็ คนก็ข้างนอกก็จะไม่เยอะนะตรงนี้แต่ในคาเฟ่ยังไม่รู้นะคะว่าคนเยอะหรือเปล่าทะเลสวยนะคะสวยมากๆเลยแหละโอเคค่ะเราไปดูในคาเฟ่กันเนาะดู2คนนี้นะคะเราไปดูในคาเฟ่กันดีกว่านะคะว่ามีอะไรมั่งคนเยอะไหมไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ถึงในคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีเค้กนะคะมีน้ำอัดลมมานีนะคะเหมือนจะมีเบียด้วยถ้าเรามาถึงแล้วก็สั่งได้เลยนะคะอยากกินน้ำอะไรเนาะพุกน้ำปั่นอะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะคะตรงนี้ ก็จะเป็นวิวทะเลของเรานั่นเองค่ะกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะเหมือนอากาศมันจะเย็นนะเปล่าค่ะมันร้อนมากนะคะร้อนจริงๆนะตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปทาง,งบุบนะคะขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะตรงนี้เราก็จะมานั่งชมวิวกันนะคะก็จะมีที่ถ่ายรูปให้เราอย่างนี้สามารถถ่ายรูปกันได้เลยเนาะ แต่หอมคิดว่าวันนี้คืออากาศมันร้อนมากๆนะคะแต่เราไปชมวิวกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงเนาะไปชมวิวกันได้ค่ะ When there's no more hope is left in me I can see what comes my way กดติดตามหอมด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อแล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. It's you, yeah Boy, The not wanna show me now and forever No, you'll never be alone again All day, oh yeah, all day Please stay in my arms, boy The not wanna show me if we're together It matter if it rains All day, oh yeah, all day As long as you're in my arms, boy mm. It's you and me on this beautiful day And the smile to your time i guess our hearts can lie. and it feels so bright it's like a love was gotten to me go and follow your heart doesn't matter how far i can see it now it's deep in your eyes no way to define what we feel inside baby baby now i know baby baby gotta go there is so much love to give